ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับ VG Card Shop กันอีกแล้วและตอนนี้อยู่กับพี่เอจาก A Capital กันอีกแล้วนะครับทุกคนอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูเจ้ากล่องนี้กันอีกสักนิดนึงนะครับหลังจากที่พี่แอร์และพี่โอปอของเรานะครับได้ทำการรีวิวแบบเร่งรัดไปแล้วเราจะมารีวิวแบบเจาะลึกกันนะครับเรามาอ่าน skill กันนะแล้วเรามาดูกันสิว่าต้องใช้อะไรเสริมบ้างนะอะไรที่น่าสนใจอะไรที่ไปต่อได้ยังไง เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในกล่องกันเลยโอเคอ่ะ ขั้นแรกนะครับ เวลาเราได้กล่องใหม่มานะ ให้ทุกคนทำการแกะแล้วเช็คดูก่อนนะว่าเจ้ากล่องแต่ละกล่องเนี่ย มันทำการถูกแอบแกะมาหรือเปล่า มีเยอะแยะนะครับ ใครว่าไม่เชื่อพี่เอนะ มีเยอะนะฮะ ไปซื้อตามห้างร้านสรรพสินค้าต่างๆ เนี่ยนะครับ แล้ว โดนแอบแกะ เช็คตรงนี้นะฮะบอกตลอดนะครับ ไม่ว่าจะคลิปใน VG Card Shop หรือใน A Capital นะ เวลาแกะกล่องใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายาม ให้เราเห็นกันตลอดเนาะว่ามันทำกันยังไงดูกันยังไงนะกล่องนี้อ่ะ จึ๊บจึ๊บใบนี้คือใบฟอยล์หลังกล่องไว้ดูพร้อมกันนะครับ เรามาดูในกล่องกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจในกล่องนี้ เปิดไปเป็นเจ้า ใบประกาศสินค้าอ่ะ มาดูเจ้านี้กันสักนิดนึง น่าสนใจมากๆกับมังกรปีศาจแห่งความริษยาเอ็นวีนะครับ ตัวนี้เป็นเผ่ามังกรปีศาจนะมันบอกว่าอะไรเดี๋ยวมาดูกันสักนิดนึงก่อนนะ skill นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู base กันสักนิดนึง หน้า 8 หลัง 8 2 critical นะครับนะ แล้วก็ไซส์3ด้วย จ่าย 2 gauge นะ ได้ soul 1นะครับ หากเรามีพลังชีวิต6หน่วยหรือต่ำกว่า ไซส์การ์ดนี้ลดลง 3 นะ life ยิ่งต่ำไซส์ลดด้วยนะ มีเคาน์เตอร์นะครับ ในระหว่าง turn คู่แข่งนะ เลือก monster หรือ item บนสนามคู่แข่ง 1 ใบ สามารถจ่าย gauge 1ถ้าจ่ายจั่ว1นะครับ และใน turn นี้ยกเลิกความสามารถทั้งหมดของการ์ดที่ถูกเลือกนะ อุ้ย มันบอกว่า ใน turn นี้ยกเลิกความสามารถทั้งหมดของการ์ดที่ถูกเลือก เลือก monster หรือ item บนสนามคู่แข่ง1ใบก็คือเลือกใบเดียวนะครับ มันเขียนว่าทั้งหมดจริงแต่ว่าใบเดียวนะครับ อ่านก่อนนะมันเขียนว่าเลือก item หรือ monster นะ ก็เลือกชี้1ตัว แล้วก็ทำการใบเทคเขานะยกจั่วหนึ่งแล้วใบ text และ rest การนั้นด้วยนะ หากเรามีพลังชีวิต1หน่วยนะ การ์ดที่เลือกจะไม่สามารถ stand ได้ด้วยนะ นอกจากใบ rest แล้วก็ยัง stand กันขึ้นมาไม่ได้นะครับ นะ ก็ถือว่าน่าสนใจมากกับใบนี้ ใบที่1มังกรปีศาจ นิดนึงอ้าวมันแบ่งอย่างชัดเจนเลยนี้ดูง่ายเลย อ่ะมาดูใบที่2กันนะครับ คนนี้นะบอกว่าชื่อว่ามังกรปีศาจแห่งความเกียจคร้านคลอตนะครับไซส์3อีกแล้วจ่าย1 gauge ได้ soul หนึ่งหากเรามีมังกรปีศาจใบอื่นอยู่ไซส์ดั้งเดิมที่เป็น3อยู่ไซส์ของการนี้ลดลง3ด้วยนะก็จะกลายเป็น0อีกแล้วนะเคาน์เตอร์นะครับเลือกมังกรปีศาจ1ใบบนสนามเราจ่าย1 gauge หากทำ stand การ์ดที่เลือก1ใบ เป็นตัวงัดมาตี น่าสนใจอีกแล้ว โอเค ไม่อยากให้หลุดเฟรมไปนะ พยายามใส่ให้มันครบๆโอเคอ่ะ มาแล้วครับผมนี่คือ keyword ใน deck นี้นะครับ เจ้าแบเรียลนั่นเองมังกรปีศาจนะครับ พญาศูนย์นะแบเรียลนะครับ หน้า 13,000 หลัง 13,000 อู้เยอะมากนะครับ จ่าย3 gauge ด้วยนะ การที่บนสนามไม่สามารถถูกทำลายไม่กลับขึ้นมือและคริไม่โดนลดด้วยนะ บอกว่าหากเรามีพลังชีวิตเป็น1การนี้ได้รับ penetrate และ critical กลายเป็น 666 คริ นะครับ มี move แล้วก็มี triple attack ด้วยนะ วิธีจะจัดการมันคือใบเทคและระเบิดไปเลยนะครับ ใบเทคและระเบิดไปหรือว่านำลง นะครับ ก็ตายแล้วนะ มันบอกว่าคีไม่โดนลดแต่ยกเลิกได้นะครับ ใบถัดไปเลย เป็นเนาะ เจ้ามังกรปีศาจปูเทโร่นะครับไซส์2เนาะหากเรามีมังกรปีศาจอยู่บนสนามเลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกิน2ใบสามารถทิ้งการ์ดนี้จากบนมือหากทำใน turn นี้การ์ดที่เลือกได้รับ power ลบ 10,000 นะครับจากนั้นหากเราฮิตเป็น1ลบอีก3คลิกด้วย นะก็ เขาบอกว่า ไม่ค่อยใส่ไซส์2กันแต่พี่ว่าตัวนี้มันเอาไว้ขากันเก่ง พี่เชื่อว่าดาร์กเน็ตยังไงก็ขากันไม่เก่งครับผมแต่ถ้ามีตัวที่กันได้ดีๆหน่อยก็จะดีมากเลยนะครับน้องๆสามารถเอาเกลโอเวอร์โทเนี่ยมาประยุกต์ใช้ได้นะ เราทำให้ critical อีกฝ่ายเนี่ยมันลดลงไปนะมันก็ทำให้เราเนี่ย เล่นง่ายขึ้นนะครับขารับนะ มันก็ปีศาจโครนิกนะครับ นะจ่าย gauge หนึ่งได้ soul หนึ่งด้วยหากเรามี6หน่วยหรือต่ำกว่าไซส์ของการ์ดนี้บนสนามลดลง2โอเค แล้วก็เมื่อการที่โจมตีนะทำลาย monster บนสนาม1ใบ หากมี6หรือต่ำกว่า ถอด soul ทั้งหมดของการ์ดนั้นและทำลายการ์ดนั้นแทนอุ้ยเก่ง นะครับหรือตี1ครั้งก็ใช้1ครั้งนะมี double แล้วก็ได้2ครั้งนะครับ เก่งอยู่เก่งอยู่ ถ้ามี6หน่วย6หน่วยนี่คือเล่นเหมือนดำเลยนะ6หน่วยนะครับเล่นแบบเดียวดำถัดมาเลยมังกรปีศาจ คาปลานะครับคาปลา นะครับหน้า4หลัง2 1คินะครับเป็นเคาน์เตอร์หากมีมังกรปีศาจอยู่นะเลือกการ์ดบนสนามของเรา1ใบสามารถทิ้งการ์ดนี้จากบนมือหากทำใน turn นี้การ์ดที่เลือกได้รับ power บวก 5,000 ถ้าหากมี6หน่วยต่ำกว่าการ์ดที่เลือกบวกเท่าไหร่ว่าหน่วย10ร้อยแสนหนึ่งเลยเหรอ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนใช่บวกแสนหนึ่งทุกคนกลัวจะตีไม่เข้าหรือไงนะฮะ sideboard sideboard จ้า ไม่ได้อยู่ใน deck แน่นอน มาดูใบถัดไป มันก็ปีศาจพาโวนะครับ ถ้ามี6หน่วยต่ำกว่านะไซส์ของการนี้ลดนะมันเป็นไซส์0นะ เมื่อ monster มังกรปีศาจที่มีไซส์ดั้งเดิม2หรือสูงกว่าโจมตีนะทิ้งการ์ดทิ้ง gauge คู่แข่ง1ใบและได้ gauge ด้วยนะเราได้ gauge ตัวอื่นตีอ่ะคือเอามายืนเป็นไซส์0ใช่ไหมแล้วก็ตัวอื่นไล่ตีอ่ะก็จะดึง gauge เรื่อยๆนะ ถือว่า อีกหนึ่งตัวที่ป่วนเกมได้ดีนะครับ คือการลักษณะนี้มันออกมาเยอะนะทุกคนเดี๋ยวนี้เพราะงั้นเลือกใช้ได้ตามใจชอบนะครับ มาดูใบถัดไปเลยคนนี้นะครับมังกรปีศาจลูปุสนะครับ ใช้ศูนย์นะตัวนี้ มันบอกสามารถ call ได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn แสดงว่าต้องเป็นตัวเก่งทุกคนนะ มันบอกว่าเมื่อเข้าสนามนะหากเรามีมังกรปีศาจใบอื่นอยู่นะครับนำการ์ดใบบริสุทธิ์2ใบเข้า gauge และจั่ว1นะครับหากเรามี6หน่วยต่ำกว่าก็ได้จั่วเพิ่มอีก1ด้วย นะครับก็ถ้ามี6หน่วยต่ำกว่าก็ได้2 gauge 2จั่วนะโคตรเก่งเลยว่าแล้วมี act ด้วยนะนำการ์ดนี้บนสนามเข้าสู่ soul มังกรปีศาจใบอื่น หากการ์ดนี้อยู่ใน soul มังกรปีศาจก็ได้ soul guard ด้วยนะและหากมีพลังชีวิต6หน่วยต่ำกว่าการ์ดนั้นได้รับหน้าหลังอีก10,000อู้ ว่าทำไมเก่งต้องใช้ทุกคน 100% นะต้องใช้แน่นอน นี่ก็ต้องใช้เหมือนกันมังกรปีศาจมิชิมิอาชิมิอานะ เมื่อการที่เข้าสนามนะครับ เราสามารถทิ้งการ์ดบนมือ ของเรา1ใบได้ ถ้าหากทำนำ monster มังกรปีศาจที่มีคำว่า Burial นี่ตัวหา Burial หรือ item ไม่เกิน1ใบจากกองขึ้นมือนะและสับกอง หากมังกรปีศาจใช้3ดั้งเดิมออกจากสนามสามารถ เอาตัวนี้ลง drop แทนเพื่อยังอยู่ได้ด้วยนะ เก่งๆ ได้ใช้นะฮะ เป็น buddy ได้นะ หา Burial ได้เนี่ยเป็น buddy ได้ นะครับ ใครเล่นยาวๆก็หามาเลยครับ เป็น buddy ถัดมามังกรปีศาจกริปุสนะครับ จ่าย gauge 1นะ บอกว่ามังกรปีศาจทุกใบไม่ถูก rest นะ โอเค แล้วก็ไม่ถูกยกด้วยกันใบกัน rest โอเค เมื่อการนี้เข้าสนามนับนำกร ใช้สามจาก drop ตัววนของทุกคน ได้ใช้ สักใส่สักประมาณ2ใบ นะฮะไม่ได้ใช้เยอะ <coughs> ถัดมาเลยนะครับ มังกรปีศาจเคโก้นะเป็นเคาน์เตอร์นะในระหว่างการโจมตี turn คู่แข่งสามารถจ่าย gauge 1 call การ์ดนี้จากบนมือย้ายเป้าตัวดูดเป้า ตัวดูดเป้าดูดไปซ้ายไปเลยนะ ก็นี่เห็นไหมเขาก็พยายามหาขารับให้ดาร์กเน็ตนะ ปกติดาร์กเน็ตเนี่ยจะรับไม่เก่งนะครับ <coughs> มามังกรปีศาจเควบุสนะครับเมื่อการที่เข้าสู่สนามนำใบประสุทธิ์เข้า gauge ถ้ามี6หน่วยก็ได้3 gauge นะ โอเค มอนน่าจะหมดเพียงเท่านี้หรือเปล่า มอนน่าจะหมดเท่านี้นะที่เหลือก็จะเป็นเวทหรือเปล่าอ่ะใช่ มาทุกคนมาดูกันเวทน่าสนใจยังไง นะครับเดียบรอโซนะครับทำลายมังกรปีศาจบนสนาม1ใบแล้วก็ได้2 gauge และ2จั่วนะหากเรามีพลังชีวิต6หน่วยหรือต่ำกว่าก็จั่วเพิ่มอีก1ด้วยนะ <coughs> ได้2 gauge 3จั่ว ตึงๆ ถัดมาครับผมอ่ะ ใบถัดไปวงแหวนผูกพันแห่งการเรียกปีศาจนะทิ้งการ์ดบนมือของเรา1ใบเปิด5นะครับนำมังกรปีศาจ2ใบ นะนำ item หรือ monster นะขึ้นมือนะ ที่เหลือไว้ gauge นะครับ <coughs> มันบอกว่าสามารถหรือเปล่า นำ monster นะ ถ้าไม่เจออะไรเลยก็5 gauge รัวๆ ถัดมาครับผมใบนี้ นะทุ่งทำนองของจันทราปีศาจนะครับ มันบอกว่า รายได้เมื่อใน turn คู่แข่งเรามีพลังกรปีศาจอยู่นะ เลือกอย่างหนึ่งนะจั่วหนึ่งแล้วก็ damage ครั้งถัดไปที่เราได้ลดลงเป็น0นะ ถัดมาคือ สามารถจ่ายพลังชีวิตกี่หน่วยก็ได้ หากทำใน turn นี้ damage ที่ได้รับจะลดลงตามจำนวนพลังชีวิตของเรา ที่จ่ายด้วยวิธีนี้นะฮะ ก็ เราอยากจะจ่ายเหลือ1เลยก็ได้ครับ เราก็จะลดไปรัวๆ ถ้าเรามี10จ่าย9ก็ลดความเสียหาย9หน่วย นะครับ แต่ถ้าเจอไม่ลดเนี่ยก็อีกเรื่อง อ้าวรีมา มาแล้วครับ Chaotic Pain นะครับ จ่าย1โม่3แล้วก็ทิ้ง3นะ เอาไปเล่นมังกรดำได้ และก็รีมาในกล่องนี้นะครับ ถัดมาเป็น Dear Boss Grade นับจ่าย gauge 1นะครับนำ monster หรือ item มังกรปีศาจที่มีชื่อต่างกัน ไม่เกิน2ใบจาก drop ขึ้นมือ ได้ใช้สักใบมั้งพี่ว่าอันเนี้ย ไม่ได้ น่าสนใจขนาดนั้น ถัดมาเลย Dear Boss Conversion นะครับ หากเรามีพลังชีวิต1นะเราสามารถรายการนี้ได้โดยไม่ต้องจ่าย cost นะ cost คือ2เลือดนะ call มังกรปีศาจไม่เกิน1ใบจาก drop โดยจ่าย cost เนาะ หากเรามี6หน่วยต่ำกว่าใน turn นี้ การ์ดนั้นได้รับ power อีกหน้าหลัง10,000นะ โอ้ดี Surprise Wave ได้เฮ้ย ชุดนี้มันรีมาให้ดีจังทุกคน มันรีใบนี้มาด้วย นี่กำลังจะพูดเลยนะ ว่าต้องใส่เพิ่มนะ นี่มาให้แล้วนะ Sacrifice นะครับ Dead Sacrifice นะครับระเบิดมอนกี่ใบก็ได้บนสนามนะ ก็จั่วตามนั้นนะครับ ก็รีกลับมาให้ดีนะทุกคน ได้ใช้นะฮะ นี่ด้วยนะครับ Dear Broad Kifosis นะครับ ถ้าเราไม่ใช่1ก็ไม่ต้องจ่าย cost นะ cost คือทำลายมังกรดำบนสนามจ่าย2 gauge ไม่ใช่มังกรดำเองมังกรปีศาจนะเลือกเคาน์เตอร์1อย่างนะทำลาย monster ทุกใบบนสนามคู่แข่งหรือว่าทิ้ง gauge คู่แข่ง3ใบนะครับเอาไปแล้วนะจะวีลอสใช่ไหมดูด gauge เลยนะ ถัดมา Dear Boss Seal นะครับยกเลิกการโจมตีถ้าเรามี6หรือต่ำกว่าก็ได้ gauge ได้จั่วด้วยนะครับ จะพยายามรวบรัดนะเพราะว่า การ์ดจะมีเยอะ <coughs> ทำมาเลเวทเซตด้วยนะ เพลงวอนแห่งจันทร์สีชาตินะครับเซตได้1ใบนะ มันบอกว่าเมื่อ monster เผ่ามังกรปีศาจเข้าสู่สนามได้นำ2ใบบนสุดจากกองการ์ดเข้าสู่ช่อง gauge แล้วก็หากพลังชีวิตของเรากลายเป็น0เราสามารถนำการ์ดนี้จากสนามลงช่อง drop หากทำทิ้งใบบนสุดจากกองการ์ดลงช่อง drop หากการ์ดนั้นเป็นมังกรปีศาจก็เราชาวชีวิตจะกลายเป็น1จะฟื้น นี่ด้วยนะครับเทสเอสเทรีย จากพลังชีวิต3หน่วยทิ้งการ์ดบนมือของเราทั้งหมดและจั่ว4นะครับก็รีมือนะครับ ถัดมาเลยนะครับ Dear Blossom นะครับใน turn นี้ power มังกรปีศาจทุกใบไม่สามารถถูกลดลงได้ด้วยนะ เมื่อมังกรปีศาจใช้3โจมตีเลือกทำลาย monster บนสนามคู่แข่ง1ใบถ้าทำลายเสร็จ ทิ้ง gauge ด้วย โอเค เหมือน Eternity เลย แต่ได้กิน gauge ถัดมาครับผม Dia Boss Destro นะครับร่ายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งโจมตีใน turn คู่แข่งแล้วเรามีมังกรปีศาจอยู่ ยกเลิกการโจมตีถ้าเรามี 6 หน่วยหรือต่ำกว่าได้ 2 gauge และทิ้ง gauge คู่แข่งไม่เกิน 2 ใบนะครับ ก็ได้ใช้นะ ถัดมาเลย Negative Survive นะครับ Negative Survive ไม่ใช่ Negative Negative นะจ่าย 2 เลือดนะไล่ได้เมื่อมีมังกรปีศาจอยู่ด้วยนะ ใน turn นี้พลังชีวิตของเราจะกลายเป็น0พลังชีวิตเราจะกลายเป็น1นะก็คือถ้าตายก็ฟื้นแค่นั้นแหละ แล้วก็นี่เลย item เพียงหนึ่งเดียวของเขา ร่มทมิฬแห่งความมืดนิรันดร์อัมเบลนะก็นำมังกรปีศาจจากช่อง drop ของเรา2ใบเข้าสู่ soul จ่าย2 gauge นะพลังชีวิตของเราจะไม่ได้รับความเสียหายจากความสามารถของการ์ดหากพลังชีวิตของเราเป็นเหลือ1การ์ดนี้จะได้รับ power อีก 10,000 กับอีก2 cri ด้วยนะร่มนี้จะฟาดเจ็บขึ้นนะครับเมื่อการ์ดนี้โจมตีทิ้ง gauge ของคู่แข่ง1ใบหากเรามีพลังชีวิต1หน่วยจั่วการ์ด1ใบเลือกทิ้งการ์ดบนมือคุณ1ใบด้วย มี double และสุดท้ายเลยครับผมเป็น Impact นะสวยงามมากเลยนะ Impact ชอบ art มาก Eradicate นะเอาเว้นนะครับรายการนี้ได้เมื่อเราทำการโจมตีตั้งแต่2ครั้งขึ้นไปโดยไม่ใช่เรียน Link Attack นะจ่าย2 gauge นะครับเลือกมังกรปีศาจบนสนามของเรา1ใบสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตเท่ากับจำนวน critical ของการที่เลือกนะลดลงได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้านี่เป็น flag แถมให้เจ้า Darkness นะครับของ มังกรปีศาจนะสวยงามมากเลย โอเคครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลาละเราจะไปต่อกันอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็สามารถซื้อ4กล่องเล่นได้เลยนะ แล้วก็ไปซื้อ59 Darkness สักหน่อยก็ถือว่าคุ้มค่านะครับทุกคน4กล่องเล่นได้เลยนะไม่ต้องไปตามหา My Turn เลยนะครับพี่เออวยนะฮะ สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากเล่นนะครับซื้อได้ที่ VG Card Shop นะพี่เอแนะนำนะครับนะ ขออนุญาตเก็บนิดนึงเคลียร์สนามนะเคลียร์สนาม นะ โอเค ไปดูกันต่อเลยครับผมในโซนครึ่ง Legend ครึ่งหลัง <coughs> นี่ครึ่ง Legend ครึ่งหลังแล้วก็มีรีมานิดหน่อยเราขอไปดูกันที่รีก่อนดีกว่านะครับ เจ้านี่รีมาให้นะอาจจะเทคมันผิดนะเจ้าตัวของ แดนชำระนะตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าผิดตรงไหนใครรู้ก็คอมเมนต์มานะครับ หรือตัวใหม่ไม่ใช่สินี่มันเป็นตัวใหม่นี่ SBT05 ใช่มันเป็นตัวในชุดนะ Darknet ตัวใหม่ตัวนี้นะฮะพี่ไม่แน่ใจว่ามันทำออกมาแล้วไหมนะเพราะว่าบางตัวมันทำออกมาแล้วนะในเหมือนตัวเนี้ยนี่ทำออกมาแล้วนะของ Chaos นะครับแล้วก็ทำมาให้ใหม่นะใน SBT05 ในรหัสเขียนชัดเจนมาก นะครับแล้วก็มีเจ้านี้ด้วยนะยกเลิกการโจมตีหากเรา เราสามารถทำลายการ์ดที่มีความได้ชนะด้วยนะ ในชื่อการ์ด1ใบหากเราทำได้2 life แล้วก็ยิงคู่แข่ง2หน่วยด้วย นะครับแดนชำระก็จะถูกทำลายแล้วมันก็จะมีเทคนะฮะว่า ถูกทำลายแล้วสามารถเข้า soul ได้หรืออะไรเงี้ยเหมือนใบนี้มันบอกว่าเมื่อการ์ดที่ถูกทำลายเห็นไหม ในระหว่าง Attack Phase ของเรานำใบบนสุดของการ์ดเข้าสู่ช่อง gauge และได้2 life ด้วยมังกรกระเหล็กไซส์2หรือสูงกว่าถ้ามีการ์ดนี้ใน soul นะบวกอีก 5,000 นะครับ นี่รีมา นี่โล่ Dragon Shield SBT 04นะครับ โอ้ถ้าซื้ออย่างนี้ก็คุ้มนะ เพราะว่า เราไม่ต้องไปหา 04 เลยอะสำหรับคนที่จะเล่น G Boot Craft อะ หรือ G Boot Base อะเราก็ไปหาเอานิดหน่อยก็ได้เลยนะก็ G Boot Base อยู่นะก็เป็นโล่งัดโล่กันโล่งัดนะอันนี้ก็รีมาของ Cross นะครับอันนี้ที่ผิดไปนะ UB ก็รีกลับมาให้ใหม่นะครับถือว่าสวยงาม ทำออกมาได้ดีอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าใบนี้ทำอะไรได้ราชันพูดพลายอัลเวริสนะครับใบนี้น่าสนใจมากๆสำหรับ legend สายพูดนะวีรบุรุษด้วยนะหน้ามือหลังมือคลิกหนึ่งนะครับนะเป็นญาติอบิดอหรือเปล่าไม่มั่นใจนะถูกทิ้งบ่อยเหลือเกินทุยนะครับจ่าย2 gauge นะครับได้ soul หนึ่งนะวีรบุรุษทุกใบบนสนามไม่สามารถถูกยกเลิกได้ด้วยความสามารถการคู่แข่งนะหากในช่อง drop ของเรามีวีรบุรุษและพูดชื่อแตกต่างกัน3ใบหรือมากกว่าการนี้ได้2 cri และ penetrate หากมี6การ์ดทุกใบ บนสนามเราได้รับ power ของสนามคู่แข่งทุกที การ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งลบหน้าหลัง 5,000 นะหากมี9ใบยกเลิกความสามารถของการ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งนะครับ โอ้ เล่นดีมากนะครับ เล่นดีใช้ได้นะครับ นะเล่นได้เลยแหละนะถ้าเล่นแบบนับแบบ เป็นตัวใช้ตีเอาไว้เล่นกับห้องน้ำก็ได้นะพูดอ่ะทุกคนนะน่าสนใจ นี่รีมาตัวนี้รีมาครับผมวอลคิลี่นะตัวนี้จ่าย2 gauge ได้ soul หนึ่งมันบอกว่าทิ้งการ์ดดู1ใบดู3นะครับ แล้วก็วางกลับไปไว้บนสุดของกองการ์ดหลังจากนั้นจั่วนะครับ ตัวได้ทำลายกองนะ ย้ำนะใบนี้นะสามารถใช้กับของเราก็ได้ของเขาก็ได้นะเราจะ control เขาก็ได้นะ มาครับวีรบุรุษนะผู้กล้าดวงแกร่งนะครับเอสเทโฟนะครับ จ่าย cost ก็คือนำการ์ดบนสนามจากบนสนามของเรา1ใบลงช่อง drop นะโอเค call cost เก่งมาก ความสามารถจะเก่งหรือเปล่าหากในช่อง drop ของเรามีวีรบุรุษ3ใบแล้วกาไซส์การ์ดนี้ลดลง2โอเคก็เป็นไซส์0 <coughs> เคาน์เตอร์นะครับเลือกวีรบุรุษสนามเรา1ใบเราสามารถจ่าย1 gauge นะหากทำ stand การ์ดที่เลือกนะครับจากนั้นหากในช่อง drop เรามีวีรบุรุษที่มีชื่อต่างกัน5ใบหรือมากกว่าก็งัดการ์ดนี้ได้ด้วยใน turn นี้นะมากกว่างัดการ์ดนี้ใน turn นี้ นะครับ การ์ดนี้ได้รับ critical บวก1นะครับด้วยนะถ้ามี5ใบ นะสรุปง่ายๆนะก็ เลือกเป็นเคาน์เตอร์นะเลือก1ตัวนะตัวนั้นก็ สามารถ stand ได้นะครับถ้าใน drop เรามี5ก็ stand การ์ดนี้ด้วยนะ แล้วก็ การ์ดนี้ได้รับอีกคีย์หนึ่งนะครับ ใบนี้ก็ถูก re มาเหมือนแล้ว re มาเหมือนกันเลย ใบนี้ไม่ได้เอามาเล่นในวีรบุรุษแต่เอาไปถูกทิ้งในนักดาบ <laughs> หากเราสวมใส่ไอเทมวีรบุรุษอยู่เราสามารถทิ้งการ์ดนี้บนมือถ้าทิ้งก็ได้ gauge ได้ life ได้จั่วนะเอาไปทิ้งในดาบเลยว่าทินอ่ะทุกคน แต่จะเอาไปเล่นกับวีรบุรุษก็ได้ครับผม นี่ก็รีมาเหมือนกันนะครับจอไม่วิ่งใหญ่เมอร์ลินนะ ทิ้งวีรบุรุษ1ใบนะครับจ่าย1 gauge แล้วก็เปิดดู5นะครับนำเวทหรือไอเทมวีรบุรุษไม่เกิน2ใบจากที่ดูขึ้นมือที่เหลือไปเรียงลำดับ ใต้กองนะครับแค่นั้นเอง รีมาให้ ถัดมาเลยนี่เป็นอะไร บารมีอันไม่ตายจ่าย gauge 1 rest การ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบหากในช่วง drop ของเรามีวีรบุรุษ10ใบก็ rest ทุกใบแทนเลยนะ การ์ด promo หลายใบมาลงกล่องนี้เยอะมากเหมือนใบนี้เหมือนกันนี่มาเป็นฟอยล์เมื่อก่อนไม่ฟอยล์ซะแล้วมาจ่าย เคาน์เตอร์นะครับได้2 gauge ฟรีๆง่ายไหม แสนง่ายนี่ด้วยโอ้ my turn ตัด phase นะครับ ได้ใช้ นะครับถัดมานี่อันใบนี้คนหาเยอะนะฮะสำหรับคนเล่นดาบนะ วีรบุรุษจ่าย2ใบหรือมากกว่านะก็เอาสนามเรามีวีรบุรุษ2ใบหรือมากกว่าก็ได้4 gauge เลยนะครับเอาไปเล่นกับดาบได้นะ และพูดไม่ทันขาดคำครับการ์ด sup ของดาบมาแล้วครับผมมันบอกว่าจ่ายพลังชีวิต1หน่วยเลือกใช้1อย่างนะเราสามารถร่ายตำนานปราชญ์ได้1ครั้งนะ สามารถทิ้งไอเทมวีรบุรุษจากบนมือเรา1ใบเพื่อจั่ว2หรือไอเทมวีรบุรุษ1ใบได้รับ power 7,000 นะ นี่ เฮ้ยนี่มันเหมือนของใช้ดาบเลยนะ ร่ายได้วีรบุรุษอยู่นะดูใบบนสุด3ใบนำ1ใบเข้าสู่ช่อง gauge นำวีรบุรุษไม่เกิน1ใบที่ดูขึ้นมือและที่เหลือไปลง drop นะครับได้ใช้นะ และเวทเซตของดาบก็มาอีกแล้วนะครับ Inferibian นะครับตัวนี้สามารถใช้ได้1ครั้งนะ1ครั้งใน1 turn นะครับเซตกี่ใบก็ได้นะแต่ว่า ตัวนี้ เคาน์เตอร์นะเป็นเคาน์เตอร์นะนำวีรบุรุษที่เป็น monster หรือไอเทมบนสนามของเรา1ใบลงช่อง drop นะเพื่อใช้ความสามารถนะบอกว่าครั้งต่อไปที่พลังชีวิตได้รับความเสียหายความเสียหายเป็นศูนย์แล้วก็เอาลงจั่ว1ได้นะ และแถมดาบมาให้เล่มหนึ่งมันบอกว่าดาบราชันแห่งเพลินชัชวาลคราวโซลัส หากช่อง drop เรามีวีรบุรุษ10ใบหรือมากกว่าทิ้งวีรบุรุษบนมือเรา1ใบก็สวมเลยนะครับมันบอกว่าหากการนี้โจมตีโดยไม่ใช่ link attack ไม่สามารถถูกยกเลิกได้นะไม่ใช่ถูกยกเลิกความเสียหายไม่ถูกลดแต่ยกเลิกได้นะครับตี 12,000 critical เท่านั้นมีเคาน์เตอร์เมื่อคู่แข่งทำการโจมตีโดยไม่ใช่ link attack บนสนามเราสามารถจ่ายพลังชีพ1หน่วยถ้าทำยกเลิกการโจมตีนั้นนะครับ มี double penetrate และ equip และแล้วเขาก็แถมสิ่งนี้มาให้เราด้วยดูแรนดาว นะครับโอ้โหคุ้มมากดาบราชันอมตะดูแรนดาวนะครับจ่าย gauge จ่ายเลือดนะ แล้วก็มี skill counter ด้วยนะ ครับโดดจากมือนะ โดยจ่าย equip cost นะครับ สวมใส่ได้นะ วีรบุรุษทุกใบไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถนะเอามากันได้แถมไม้ตายดาบมาให้ด้วย นะครับเกินไปไหม รายการนี้ได้เรามีรุ่ในช่อง drop 4ใบหรือมากกว่าจะ2 gauge ทำลาย monster และเวทมนต์ทุกใบบนสนามและธง legend ให้อีกหนึ่ง ก็สำหรับตรงนี้ใครจะเล่นนะครับ ไปซื้อ CD Legend มาเล่นหน่อยดีกว่านะซื้อไปใช้ CD KD Legend ไปเอาการ์ดกันพวก จอกศักดิ์สิทธิ์นะครับ มาเล่นนะเขามีตัดเฟสให้แล้วก็ถือว่าดีนะ หรือคุณอยากจะเอาตรงนี้ไปเสริมกับดาบในภาค X ได้ที่เขา reprint มาให้นะ ไปซื้อได้นะครับ จบกันเป็นที่เรียบร้อยกับเจ้ากล่องนี้นะครับนะ กล่องนี้ดูเหมือนจะน้อยกว่ากล่องที่แล้วนะ ชัดเจนเลยนะครับ อ่านไม่เหนื่อย อ่ะ ก็มีชุดอย่างนี้นะ แล้วเรามาดูหลังกล่องกันครับ ดูว่าพี่จะได้อะไร มาดูนะครับ ใน 3 2 1 เปี้ยง แบเรียลอีกแล้ว แบเรียล2ใบเลย โอ้ my god นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับผมได้มาทำ buddy นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ใครอยากซื้อนะครับ สั่งซื้อได้ที่ใต้ลิงก์ใต้คลิปนะ พี่เอจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ แล้วก็ใครอยากดูชุดต่อไปเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูสรุปกันสักหนึ่ง spoil กับ 2 กล่องนี้นะครับ จะเป็นยังไง เรามาดูกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ